ผมทำรายการเช้าดูวู้ดดี้มาตลอดหนึ่งปีคุณผู้ชมเป็นครั้งแรกจริงที่ผมได้มีโอกาสทานข้าวเช้าคือตื่นมาแล้วก็ทานข้าวเช้าสมัยก่อนผมจะตื่นมาประมาณสักเก้าโมงสิบโมง ถ้าคืนไหนหนักหน่อยก็จะประมาณเที่ยงนะครับ <laughs> แล้วก็ ไม่ทานข้าวเช้าครับหรือว่าจะดื่มกาแฟแก้วเดียวแล้วก็ไม่ทานข้าวเช้าเลยแต่หลังจากที่ทำรายการมาหนึ่งปีเนี่ยต้องขอบอกว่าชีวิตเปลี่ยนจริงๆสังเกตไหมคุณผู้ชมเวลาเราตื่นมาเนี่ยแล้วเราไม่ทานข้าวเช้าเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกมันหงุดหงิด ประมาณเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าจะรู้สึกหงุดหงิดและเชื่อหรือไม่ว่าการที่คุณไม่รับประทานข้าวเช้าเนี่ยมันจะทำให้สมองเสื่อมนะครับ ร่างกายเราตอนคืนเราพักก็จริงนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสมองของเรายังใช้การยังทำงานอยู่ดังนั้นเวลาเราตื่นขึ้นมาน้ำแค่แก้วเดียวหรือว่าเนี่ยกาแฟแค่แก้วเดียวมันจะไม่ช่วยนะคุณผู้ชมคุณจะต้องรับรับประทานอาหารแต่หลายคนก็บอกว่าเอออาหารตอนเช้ามันทำยาก ไม่รู้จะปรุงยังไงดีหรือว่าเดินไปตลาดมันก็ลำบากนะแค่จะแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานนี่ก็หมดเวลาไปแล้วนะฮะต้องใช้วิธีผมครับเราต้องเรียกพนักงานเซเว่นมาครับคุณผู้ชมนี่มาเลย และต้องเป็นพนักงานเซเว่นที่สวยแบบนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะพี่วู้ดดี้เช้านี้รับอะไรดีคะ
แอวันนี้เดินมาไกลไหมจ๊ะ
อ๋อ
ได้ข่าวว่าเซเว่นก็อยู่ข้างสตูดิโอเราเลยนะครับอ่าเนี่ยต้องหน้าตาอย่างนี้แหละครับเราถึงแวะไปหาทุกเช้าต้องขอบอกว่าทีมงาน Woody World เราจะแวะเข้าเซเว่นทุกเช้าเลยนะฮะแล้ววันนี้น้องนุ้ยมีอะไรมาให้เราครับ
วันนี้นะคะก็จะมี joke เห็ดหอมหมูสับนะคะแล้วก็เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบหมู
โอ้
แล้วก็บิ๊กเปาหมูสับไข่เค็ม แล้วก็แซนด์วิชอบร้อนแฮมชีสค่ะ
น้องน้องนุ้ยอบเองเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่าใช้เวลาอบนานไหมครับ
ไม่ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
พี่วู้ดดี้ขอเป็นแซแซนด์วิชละกันแฮมชีสละกัน
อันนี้นะคะแซนด์วิช
แต่พี่กินเองไม่ได้ช่วงนี้มือพี่เป็นง่อยฮะ
อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูป้อนพี่ดูที่นะคะ
อ๋อได้เลย อื
เอา เป็นไงคะ
ม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากแล้วก็ หอมมากด้วยครับน้องนุ้ยฮะอืมเดี๋ยวพี่แวะไปหาดีไหม
ดีค่ะ
เดี๋ยวจัดรายการเสร็จเดี๋ยวพี่แวะไปหา
ยินดีค่ะ
อ่ะปรบมือให้น้องเขาหน่อยนะฮะอุตส่าห์เดินมาจากไกล เฮ้ยเดี๋ยว ประเด็นมันคืออย่างนี้คุณผู้ชมอาหารเหล่านี้นี่คือเขาแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วคุณสามารถเลือกเป็นเซตได้เลยมันง่ายๆแค่เดินเข้าไปนะฮะแล้วก็เลือกเอาแล้วก็เดินออกจากร้าน สละเวลา เดี๋ยวออกทีวีไม่ดูไม่ดี สละเวลาเพียงแค่ประมาณสิบนาที ร่างกายก็จะได้สารอาหารที่ครบครันนะครับเช้าวันนี้ถ้าเกิดว่าอย่าลืมนะฮะถ้าไม่อยากเบลออยากกระปรี้กระเปร่าไม่อยากหงุดหงิดอย่าลืมทานอาหารเช้าและถ้าไม่มีเวลาก็แค่แวะเข้าไป 7-Eleven แป๊บเดียวออกมาคุณก็จะได้อิ่มท้องทันทีนะครับสังเกตไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวมีภาพ